เวลาเราพูดถึงภูมิปัญญาโบราณกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โหสองอย่างนี้มันดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลยใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าเราสามารถเอาสองโลกที่ว่าเนี้ยมาเจอกันตรงกลาง แล้วสร้างอะไรใหม่ ๆ ที่มันน่าทึ่งขึ้นมาได้ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดนี้กันค่ะ คือปกติเรามักจะถูกทำให้รู้สึกว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา กับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่มันจับต้องได้มีข้อมูลชัดเจน แต่ถ้าคำตอบที่ดีที่สุด มันไม่ใช่การเลือกข้างละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเรามีภูมิปัญญาโบราณที่แบบอย่างรากลึกอยู่ในท้องถิ่นเลย ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นความรู้แบบมองภาพรวมๆเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องมีข้อมูล มีผลการทดลองรองรับ เป็นมาตรฐานสากล แล้วก็เจาะลึกแบบสุดๆ ไปเลยในแต่ละเรื่อง มันดูเหมือนน้ำกับน้ำมันเลยใช่ไหมครับ ที่ไม่มีทางเข้ากันได้ แต่มันมีโมเดลใหม่ที่กำลังจะมาท้าทายความคิดเดิมๆครับ แล้วก็บอกกับเราว่า ไม่เห็นต้องเลือกเลย เพราะเราสามารถมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไปได้ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาดูกันใน ห้า ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ว่านักสังเคราะห์คนนี้คือใคร ปรัชญาเบื้องหลังของเขาคืออะไร แล้วเขาสร้างผลกระทบในด้านไหนบ้าง จากนั้นจะไปดูตัวอย่างจริง ๆ ที่จับต้องได้เลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยโมเดลทั้งหมด ที่อาจจะเป็นไอเดียให้เราเอาไปปรับใช้กันได้ครับ เอาล่ะครับ แล้วใครกันล่ะที่เป็นศูนย์กลางของแนวคิดนี้ เรากำลังจะพูดถึงดรวีระพงษ์ประสงค์จีนครับ นักนวัตกรรมที่มีแนวทางที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ตัวตนหรือหัวใจหลักของดรวีระพงษ์เนี่ยนะครับ คือการเอาสามสิ่งที่ดูเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้เลย มารวมกัน นั่นก็คือภูมิปัญญาอีสาน วิทยาศาสตร์ระดับโลก และความยั่งยืนครับ โอ้โห คือการเอาของดีในท้องถิ่น มาบวกกับมาตรฐานสากล แล้วก็คิดถึงอนาคตด้วย เนี่ยแหละครับที่ทำให้แนวทางของท่านมันทรงพลังมาก ๆ แล้วถ้าพูดถึงพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นี่ก็คือแน่นปึ๊กเลยครับ เริ่มตั้งแต่เภสัชศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ข้ามไปต่อปริญญาโทด้านประสาทวิทยาศาสตร์ที่ Imperial College แล้วก็จบปริญญาเอกด้านเซลล์ต้นกำเนิดจาก University College London เลยครับ พอเห็นโปรไฟล์วิชาการที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ท่านเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่มันหลากหลายและแตกต่างแบบนี้ ถ้าจะให้เข้าใจแก่นความคิดของท่านได้ดีที่สุดนะครับ คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการฟังจากคำพูดของท่านเอง ท่านบอกว่า ผมใช้ความรู้ภูมิปัญญาและงานวิจัย เพื่อนำมาสร้างนวัตกรรมวิชาการ และนวัตกรรมเพื่อสังคม มุ่งลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนทุกกลุ่ม จะเห็นเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างนวัตกรรมเฉยๆ แต่มันคือภารกิจส่วนตัวเลย ที่มีเป้าหมายใหญ่มากๆ คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนครับ แล้วพอมีโปรเจกต์ที่หลากหลายขนาดนี้ ท่านจัดระเบียบความคิดและงานของท่านยังไง
จริง ๆ แล้วมันมีกรอบการทำงานที่ชัดเจนมากเลยนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ มิติหลัก ๆ ที่เรากำลังจะไปดูกัน
กรอบการทำงานของท่านเนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็น สี่ มิติหลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. งานด้านวิชาการและงานวิจัย สอง. ก็คือเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี สาม. คือการทำงานกับชุมชน และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และ สี่ ก็คือการทำงานในระดับผู้บริหารและองค์กรครับ แต่ที่มันเจ๋งก็คือทั้ง สี่ อย่างเนี้ยมันไม่ได้แยกกันนะครับ แต่มันเชื่อมกันหมดเลย แล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันด้วย ฟังดูเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่พอเอาไปทำจริงล่ะ มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง งั้นเราไปดูตัวอย่างของจริงกันเลยดีกว่าครับ อย่างในมิติของชุมชนเนี่ยนะครับ ลองดูโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Touch Tourism หรือการท่องเที่ยวรอยสักสิครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือเป็นการเอาศิลปะความเชื่อดั้งเดิมของท้องถิ่น มาออกแบบใหม่ให้กลายเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ สุดยอดเลยครับ หรือถ้าเป็นด้านสุขภาพก็มีแนวคิดอย่าง Park อาร์ เอ็กซ์ ที่แปลง่ายๆก็คือ การสั่งยาด้วยธรรมชาติ อย่างเช่นการอาบป่า ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือการนำวิทยาศาสตร์เข้าไปจับ แล้วก็พิสูจน์เพื่อยกระดับภูมิปัญญาดั้งเดิมที่บอกว่าธรรมชาติช่วยบำบัดเราได้นั่นเองครับ แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือหลักการเดียวกันเนี่ยนะครับ ยังถูกเอาไปปรับใช้ในระดับองค์กรใหญ่ ๆ หรือกับผู้บริหารด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวางกลยุทธ์ อี เอส จี ไปจนถึงการออกแบบหลักสูตรสำหรับผู้นำในโลกที่ไม่แน่นอน ซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นเลยค่ะว่า แนวคิดการผสมผสานแบบนี้มันใช้ได้ผลในทุกสเกลจริง ๆ พอเราเห็นทั้งปรัชญาทั้งตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันไปแล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา มันสำคัญยังไง นี่แหละครับคือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าโมเดลการสังเคราะห์ โมเดลนี้เราสรุปออกมาเป็น สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ ได้เลยครับ ขั้นแรกคือบูรณาการวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็ความยั่งยืนเข้าไว้ด้วยกัน ขั้นที่ สอง คือเชื่อมโยงภาควิชาการ ธุรกิจ และชุมชน ให้ทำงานร่วมกันให้ได้ ขั้นที่ สาม คือสร้างเศรษฐกิจสุขภาวะที่มันยั่งยืนขึ้นมา และสุดท้าย ขับเคลื่อนผลกระทบจากจุดเล็ก ๆ ในท้องถิ่น ให้ดังไปไกลถึงระดับโลกครับ สิ่งที่ทำให้โมเดลนี้น่าทึ่งมาก ๆ นะครับ คือการที่มันสามารถเชื่อมโยงงานในระดับท้องถิ่น เข้ากับเป้าหมายใหญ่ ๆ ระดับโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยั่งยืนที่ไปสอดคล้องกับเป้าหมายของ ยู เอ็น เอส ดี จี หรือว่างานด้านสุขภาพที่ไปตอบโจทย์เทรนด์ Wellness Economy ของโลก คือมันเป็นการทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา มีความหมายในเวทีโลกได้จริง ๆ และผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ ก็คือเส้นทางที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ ที่สามารถเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้กลายเป็นผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ในระดับโลกได้ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันดูนะครับว่า แล้วถ้าเป็นตัวเราล่ะ จะมีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะสามารถแก้ไขได้ ถ้าเราเริ่มเชื่อมโยงโลกที่ดูแตกต่างของเราเข้าไว้ด้วยกัน